สวัสดีครับรายการอาจารย์มานพพบปัญหาในวันนี้นะฮะมีคำถามจากทาง LINE Yellow นะฮะ LINE @Yellow มาถามอาจารย์เจี๊ยบช่วยมาตอบหน่อยครับเขาถามว่ากรณีตรวจสอบห้างหุ้นส่วนขนาดเล็ก ต้องตรวจสอบยอดยกมาหรือไม่ ต้องตรวจสอบยอดยกมาหรือไม่อาจารย์เจี๊ยบมีมุมมองไงครับสำหรับ การตรวจสอบเมื่อเราเป็นผู้สอบบัญชีใช่ไหม
ค่ะอาจารย์
เวลาที่เราจะตรวจสอบงบการเงินเนี่ย และเราตรวจสอบปีนี้เราต้องดูยอดยกมาไหมว่ายอดยกมาจากปีก่อนมันมาเป็นต้นงวดของปีนี้ถูกต้องหรือไม่อะไรประมาณนี้
ค่ะต้องตรวจสอบยอดยกมาด้วยค่ะ
ครับ
ค่ะทั้งหมดเลยนะคะว่าไม่ว่าจะเป็นหมวดสินทรัพย์หนี้สินหรือทุน
ครับ
ค่ะว่าตัวเลขที่ยกมานั้นถูกต้อง ตามข้อเท็จจริงหรือเปล่าค่ะ
ครับแล้วถ้าเกิดหากไม่สามารถใช้วิธีการตรวจสอบอื่นได้ ในรายงานการตรวจสอบนี่เราก็ต้องเขียนในข้อยกเว้นใช่ไหม
ใช่ค่ะ
คือถ้าเกิดมันมีไหมในบางกรณีที่เราเป็นผู้สอบบัญชีภาษีอากรน่ะแล้วไม่มียอดยกมาให้เรามาดูก่อนน่ะ
คือมีตัวเลขมาแต่ว่ายอดยกมานั้นอาจจะไม่น่าเชื่อถืออย่างเงี้ยนะคะก็
อืม
มีความเป็นไปได้ค่ะอาจารย์อย่างเช่นในเรื่องของบัญชีลูกหนี้การค้า
ครับ
นะคะในบางครั้งเนี่ยบัญชีลูกหนี้การค้าไม่น่าเชื่อถือไม่สามารถรู้ได้ว่าใครเป็นลูกหนี้จริงหรือไม่จริงแล้วบางทีมันไม่สามารถยืนยันยอดลูกหนี้ได้
ครับ
นะคะกรณีที่เราจะไปตรวจย้อนหลัง
อืม
คือลูกหนี้นี้มีการค้างนานมานานแล้วอย่างเงี้ยนะคะก็ในบางทีเราก็ไม่สามารถหาข้อเท็จจริงได้ค่ะก็ให้รายงานไว้ในข้อยกเว้นค่ะ
อืม อืม อ๋อโอเคไป เดินลง อาจจะเดินลงยากหน่อย แต่ก็ต้องเดินลงนะอาจารย์เจี๊ยบ
ใช่ค่ะ
งั้นไม่ได้กลับบ้าน